สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการตรวจสอบสถานะใบประกอบวิชาชีพของตัวเองนะครับอ่าทำยังไงนะครับ ตามผมมาเลย เข้าไปที่ Search Engine นะครับของ Google ก็ได้นะครับ หรือของค่ายอื่นๆก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าตรวจสอบสถานะใบประกอบวิชาชีพนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับนี่ ตรวจสอบสถานะใบประกอบวิชาชีพคุรุสภานะครับ ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ Service License นะครับ Search อ่า slash ไอ้นี่เนี่ยด้านล่างนี่อ่าลืมแล้วอ่ะคลิกเข้าไปเลยนะครับอ่ะเลือกที่ครูนะครับ ถ้าอย่างเป็นครูนะครับ มีจะมีตัวเลือกอ่า drop down list อยู่เข้ามาอ่ะใส่เลขประจำตัวประชาชนเข้าไปนะครับอ่าผมใส่มั่วเลยแล้วกัน เข้ามานี่เลยครับนี่ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับ นี่เจริญก้าวหน้าอ่าที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้อ่าถัดมานะครับนี่หกใส่เลขอันนี้เข้าไปนะครับ มันจะไม่ตายตัวนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเสมอเท่าอ่าทั้งทันทีที่เราเข้ามานะครับหกห้าสามห้าใช่ไหมกดค้นหาครับ นี่ มันจะแสดงสถานะของตัวเองนะครับ ของคุณสถานะที่คุณมีอยู่ ว่าอ่ะนี่ก็จะประกอบไปด้วยรหัสประชาชนของคุณ บัตรประจำตัวประชาชน ชื่อสกุล ประเภทรายประเภทวิชานะครับ ทางการศึกษาสถานะ เลขที่ใบอนุญาตของคุณนะครับ นี่ปรากฏขึ้นมา วันหมดอ่าวันออกใบอนุญาตนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมา วันหมดอายุนะครับ อย่าปล่อยให้หมดอายุนะครับ รีบไปต่อเลยนะครับ แค่มีกี่บาทเอง แล้วก็นี่วันดำเนินงานนะครับ ง่ายๆครับ วิธีการเอาหลักฐานไปยืนยันนะครับ ง่ายๆครับ คลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ นี่ครับ กดพิมพ์ไปเลยปั๊บก็จะออกมาเองครับ ง่ายไหมครับอ่าไปลองทำดู สวัสดีครับ